สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อาตุนตุน ตุนตุนคนสวย ตุนตุนคนสวย หันหน้ามาหน่อยสิลูก ซาตูน ซาตูน ซาตูนอย่าเอาแต่แต่งตัวสิลูก หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วลูก ดูนะคะ ไม่สนใจ แต่งตัวอย่างเดียว แต่งตัวอย่างเดียวเขา ลงไปในหลุมอวกาศเต็มหลุมพอดีเลยนะคะ ทั้งๆที่หลุมอันนี้หลุมใหญ่นะคะ หลุมใหญ่ ห่วงแต่แต่งตัวเขา ใช่ไหมลูก อู้ยลูกสาวแม่เนี่ย วันนี้เด็กๆก็มาส่งความน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ส่งความน่ารักให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ฝนมีตกหน่อยนึง แต่ว่าตกไม่แรงค่ะ ตกปะแปะปะแปะเนาะ แต่ละคนก็เนี่ยค่ะ เอกเขนก ดูให้แม่กิ่งให้ดู ดูนำชัย อ่ะนำชัยทำอะไรลูก ฮะ กิ้งไปกิ้งมา มีความสุขจริงๆเลย หนุ่มน้อยของเราเนี่ย อ่ะมองแม่ มองแม่ อ่ะผมกำลังนอนเล่นครับ นำชัยกำลังนอนเล่นครับแม่ครับ ตอนที่แม่กิ่งถ่ายคลิปนี้อยู่เด็กๆก็เริ่มง่วงนอนกันแล้วนะคะ ก็เลยจะเห็นภาพที่แบบว่าตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแล้วก็เริ่มที่จะง่วงนอนกันแล้ว แต่ละคน ก็จะอยู่มุมใครมุมมันนะคะ มุมใครมุมมัน เนี่ยค่ะ บ้านเราก็จะกงรอบบ้านนะคะ บ้านเราจะมีกรงรอบบ้าน แม่กิ่งให้ดูภาพ คือพื้นที่ทุกพื้นที่ที่เป็นบ้านก็เนี่ยค่ะ ลูกๆจับจองหมด แล้วก็รอบบ้านเราก็จะเป็นกรงไปหมด เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดเนาะ เนี่ยค่ะ พื้นที่เราจำกัดก็เลยต้อง มีกรงไปทั้งบ้านเลยค่ะ มีกรง มีกรงมันก็ดีอย่างนะคะ ทำให้เวลาที่ เอ่อ คนไหนที่ไม่ถูกกันทะเลาะกันเวลาที่เขาเกเรกันแม่กิ่งก็นี่แหละค่ะ จับใส่กรงซะเลย จับใส่กรงไว้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่เขาแบบว่านานอะไรมากนะคะ ก็คือเป็นช่วงๆ ประมาณว่าดัดนิสัยเนาะ ดัดนิสัย ส่วนคนสวยของเราไม่สนอะไรใครค่ะ ตะมุตะมิแต่งตัวอย่างเดียว ช่วงนี้เด็กๆก็จะกระจัดกระจาย บางคนก็นอนอยู่ข้างบนนะคะ นอนอยู่ข้างบน ส่วนที่อยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างล่าง ก็วันนี้ก็จะมีส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูในแบบฉบับเด็กๆตระกูลทองตะมุตะมิแบบนี้นะคะ ในวันนี้เนาะ อ่ะหอมหอมหอมกันหอมกัน เดี๋ยวยังไงเราไปดูความน่ารักของบุญช่วยกันต่อเลยนะคะ กับลีลาเขาว่าเขามีลีลาอะไรวันนี้ โอ้ยเนาะพ่อตัวดี ฮะ เอ้ยเมื่อกี้พอแม่เรียก แอล แอลแล้วก็หลับต่อนะคะ แม่ขอนั่งบ้างสิลูก หนูไปนอนที่นอนหนูตรงโน้นปะปะ ปะหนูไปนอนที่นอนหนูตรงโน้นนะ เก้าอี้นี้ขอแม่นั่งหน่อยได้ไหมครับ ตื่นมา ตื่นลุกมาไม่ต้องแค่ลืมตามองดูนะคะ <laughs> ลืมตามองแม่ ได้ไหมครับ ขอแม่นั่งหน่อยได้ไหมครับ บุญช่วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บุญพรุ่งนี้บุญช่วยต้องไปหาหมอแล้วนะครับ พรุ่งนี้บุญช่วยไปหาหมอตามหมอนัดไม่รู้หมอจะว่ายังไงครับ หมอก็น่าจะเอ็กซเรย์ดูเหมือนเดิมนะคะ ดูเหล็กที่ทิ่มออกมาเนาะ ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง นี่มันตื่นหรือหลับเนี่ย ลืมตาเนี่ย ฮะ อุ้ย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 ตื่นครับลูก ชีวิตหนูเนี่ยนะ ถ้าไม่หา ถ้าขาไม่หักก็คงไม่ได้มาเจอกันนะนะลูกนะ ถ้าขาไม่หัก ถ้าไม่โดนรถชนก็คงไม่ได้มาเจอกันนะคะ สำหรับบุญช่วยกับแม่กิ่งแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เขาได้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยเหลือเขาให้เขาได้รับการผ่าตัดใส่เหล็กดามที่ขาหน้า แล้วก็ขาหลังนะคะ ทำให้ เขาสามารถเดินได้ปกตินะคะ ถึงแม้อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังดียังเดินได้เนาะ จากที่เป็นแมวจรเดินข้างถนน กินนอนข้างถนน เดินไปต๊อกต๊อกไปเรื่อยๆ แต่ชีวิตของเขาก็พลิกผัน เปลี่ยนผันมาจากที่เขาโดนรถชน แล้วพวกเราได้ช่วยเหลือเขาเนี่ยค่ะ ทำให้เขาได้มีวันนี้ มีที่นอนดีๆ มีได้ความรักความอบอุ่นจากแม่กิ่งเนี่ยค่ะ บุญช่วยบุญช่วย ตื่นได้ยัง ขอนั่งหน่อย ขอนั่งหน่อยครับ จะตื่นได้ยัง ฮะ มันจะสบายเกินไปแล้วนะลูก ขอแม่นั่งได้ไหมครับ อืม ไม่ยอมตื่นนะคะ เขาเป็นแมวที่ เป็นแมวที่แบบว่านอนเก่งนะคะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาจะนอน นอนดีมาก ดูท่าทางไม่น่าจะลุกให้แม่นั่งนะคะ ดูท่าทาง ไม่สนหลับต่อ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ปิดท้ายที่บุญช่วยนี้นะคะ ดูแล้วไม่ยอมลุกให้แม่นั่งค่ะ ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขาไปให้เขานอนไปก่อนเนาะ